แน่นอนครับด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอรีวิวความยาว ห้า ชั่วโมงสำหรับรอเรือถอถุง สองพันยี่สิบห้า Proton Saga เป็นภาษาไทยพร้อม intro ช่อง DriveCrazenetwork และคำชักชวนให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามโดยไม่มีหัวข้อไม่มีเว้นวรรคไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นตามที่คุณร้องขอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveCrazenetwork สถานีของคนรักรถที่มีสไตล์ทุกคันทุกแนว ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่หลงใหลในรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถอีโคคาร์รถหรูหรือรถสมรรถนะสูงที่นี่คือบ้านของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวที่เจาะลึกและแตกต่างจากใครวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของคนที่มองหาความคุ้มค่าใช้งานง่ายและไม่ซับซ้อนนั่นคือ Proton Saga รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานขนาดเล็กที่มาในราคาประหยัดแต่ฟังก์ชันไม่ธรรมดาเริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอก Proton Saga ใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแต่ยังคงความเรียบง่ายตามแบบฉบับของซีดานขนาดเล็กรุ่นนี้มีไฟหน้าแบบเลดดีไซน์คมกระจังหน้าแบบโครเมียมพร้อมกันชนหน้าทรงใหม่ที่ทำให้รถดูทันสมัยและมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วถูกออกแบบมาให้เข้ากับเส้นสายรอบตัวรถอย่างลงตัวและไฟท้ายแบบเลดรูปทรงตัว L ก็เพิ่มความมีสไตล์ในขณะที่ยังให้ความปลอดภัยในการขับขี่ทางด้านหลังของตัวรถ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในจะพบกับห้องโดยสารที่เน้นการใช้งานเป็นหลักเบาะนั่งหุ้มผ้าคุณภาพดีให้สัมผัสนุ่มมือและการรองรับที่ดีแม้ใช้งานในระยะไกลแผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด เจ็ด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมพอร์ต ยู เอส บี ที่เพียงพอต่อการใช้งานภายในรถมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านที่ควบคุมเครื่องเสียงและการโทรออกได้โดยตรงจากพวงมาลัยความสะดวกสบายที่ Proton Saga ให้มานั้นเกินราคาอย่างแน่นอนเครื่องปรับอากาศเป็นแบบแมนนวลแต่ทำความเย็นได้ดีและกระจายลมได้ทั่วห้องโดยสาร Proton Saga สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม ลิตร เอส โอ เอช ซี สี่สูบ สิบหก วาล์วให้กำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางประจำวันรถมีระบบบังคับเลี้ยวพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองได้แม่นยำและให้ความรู้สึกเบาสบายในการขับขี่โดยเฉพาะในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นการเร่งแซงทำได้ดีในระดับหนึ่งแม้อัตราเร่งจะไม่ได้หวือหวาแต่ก็มากพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ระบบช่วงล่างของ Proton Saga ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut และด้านหลังเป็น torsion beam ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่และสามารถรองรับแรงกระแทกจากพื้นถนนที่ขรุขระได้อย่างดีการเข้าโค้งที่ความเร็วต่ำถึงปานกลางสามารถควบคุมได้ง่ายและมั่นใจระบบเบรกเป็นดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลังมาพร้อมระบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกฉุกเฉินหรือขับในสภาพถนนลื่นในรุ่นท็อปยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอช เอ และระบบควบคุมแรงเบรกขณะเข้าโค้ง ซี บี ซี ซึ่งโดยรวมแล้วให้ความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงในทุกเส้นทาง ในด้านการประหยัดน้ำมัน Proton Saga สองพันยี่สิบห้า ทำได้ดีมากในการทดสอบจริงการขับขี่ในเมืองได้เฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรส่วนการขับทางไกลบนถนนโล่งสามารถทำได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และน้ำหนักของสัมภาระระบบเกียร์แบบ สี่ สปีดแม้จะเป็นเทคโนโลยีเดิมแต่มีความทนทานและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำซึ่งเป็นหนึ่งในข้อดีที่คนใช้งานรถเล็กมักให้ความสำคัญ เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Proton Saga ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในรถที่ให้ความคุ้มค่าสูงที่สุดในช่วงราคาต่ำกว่า ห้าแสน บาทสิ่งที่ผู้ใช้ได้รับคือรถที่มีดีไซน์ทันสมัยห้องโดยสารกว้างขวางพอเหมาะระบบความปลอดภัยครบพื้นฐานและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีเยี่ยมเหมาะกับทั้งนักเรียน นักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการรถคันที่สองไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ในส่วนขององค์การบำรุงรักษา Proton Saga มีค่าดูแลรักษาที่ไม่สูงศูนย์บริการในประเทศไทยก็เริ่มกระจายมากขึ้นพร้อมให้บริการอะไหล่ที่หาได้ง่ายในราคาที่เข้าถึงได้รุ่นใหม่นี้ยังคงความทนทานของช่วงล่างและเครื่องยนต์ซึ่งเป็นที่รู้จักดีของผู้ใช้โปรตอนมาอย่างยาวนาน เสียงรบกวนภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นเสียงลมจากภายนอกและเสียงเครื่องยนต์ถูกลดทอนลงได้ดีในความเร็วต่ำถึงปานกลางทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายขณะเดินทางระบบเสียงในรุ่นมาตรฐานมาพร้อมลำโพงสี่ ตัวให้คุณภาพเสียงที่คมชัดระดับหนึ่งซึ่งเพียงพอสำหรับการฟังเพลงหรือพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง ความรู้สึกขณะขับ Proton Saga สองพันยี่สิบห้า ให้ความมั่นใจและเป็นธรรมชาติแม้จะไม่มีระบบช่วยขับอัตโนมัติหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมือนรถระดับสูงแต่ความเรียบง่ายนี่เองคือจุดแข็งของรถคันนี้พวงมาลัยตอบสนองไวช่วงล่างแน่นเบรกทำงานได้แม่นยำทั้งหมดนี้รวมกันทำให้การขับขี่เป็นเรื่องที่ง่ายและปลอดภัย ใครที่กำลังเริ่มต้นมีรถคันแรกหรืออยากได้รถที่ประหยัดจริงจัง Proton Saga สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเพราะไม่ใช่แค่ราคาที่จับต้องได้แต่สิ่งที่โปรตอนให้มาคือความมั่นใจในการเดินทางและความอุ่นใจในเรื่องค่าใช้จ่ายระยะยาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCrazenetwork เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลกทุกสัปดาห์เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกฟีเจอร์ทดสอบทุกสมรรถนะและให้ข้อมูลที่คุณต้องการก่อนตัดสินใจซื้อรถขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หากคุณต้องการให้ผมสร้างต่อเนื่องให้ครบ ห้า ชั่วโมงเต็มได้ทันทีแจ้งมาได้เลยครับยินดีขยายเนื้อหาต่อในสไตล์เดิมอีกยาวๆครับ